วันนี้เราไปเที่ยว Dusit Central Park กันครับ ที่นี่เนี่ยจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของย่านพระรามสี่เลย แล้วพระรามสี่เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงอัปเดตไปเยอะมากๆครับ อยากให้ทุกคนตามบอสไปทั้งวัน เช้านี้เราจะข้ามมาวิ่งนะครับจาก COCO PARC มาที่สวนเบญตามกันมาครับ เอาละครับถึงฮาฟเวย์นะครับร้านนี้นะครับอยู่ในซอยงามดูพลีนะครับเป็นร้านที่ collab ระหว่าง สอง ร้านนะครับก็คือเปเป้ตรงพร้อมพงษ์นะครับแล้วก็ร้าน Unfinished Coffee ที่เป็นโรงคั่วกาแฟครับไปดูกัน ร้านนี้เป็นร้านอาหารฟิวชั่นนะครับสไตล์ Aussie แล้วก็มีความเป็น Asian ผสมด้วยนะครับอย่างเมนูที่บอสสั่งมาเช้านี้ก็จะเป็น burrata Parma toast นะครับน่ากินมากเลย ก็จะมี Parma นะครับมี burrata cheese แล้วก็มีขนมปัง ตอนนี้หอมมากเลยเพราะว่ามันราดด้วย truffle syrup ด้วยครับอืมอร่อยอ่ะอืม อันนี้มาอีกเมนูแล้วครับเป็นโจ๊กเป็ดนะครับแล้วก็เป็นซอส เอ็กซ์ โอ ฟิวชั่นอย่างที่บอกเลยอืม อันนี้มาดูของเพื่อนว่าสั่งครับ Chicken Waffle ร้านแล้วนะ คือบอสจะบอกว่า COCO PARC เนี่ยมันอยู่พระรามสี่ใช่ไหมครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันลัดมาที่สาทรได้ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยงามดูพลีนะครับ มีร้าน brunch นะครับ แล้วก็พวกคาเฟ่เนี่ยเยอะเลยครับ หนึ่งสถานีถึง One Bangkok แล้วครับ ขออนุญาตแวะมาที่นี่นะครับ ขอคุยงานก่อนนัดเพื่อนไว้นะครับ ไหนๆพามาแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศของ One Bangkok นะครับ ที่นี่เป็นโปรเจกต์แสนล้านนะครับ ที่ประกอบด้วยหลายตึกมากๆเลยนะครับ หลายๆ ตึกก็คือเปิดใช้งานแล้ว มีโรงแรมมีที่อยู่อาศัยนะครับ มีห้าง แล้วก็มีร้านอาหารต่างๆ อยู่ในนี้เยอะแยะเลยครับ เวลานัดกันอย่าลืมนัดตึกด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยด้านหลังเนี้ยจะมีฮอลล์จัดคอนเสิร์ตนะครับ ถ้าใครอยู่ที่ COCO PARC เนี่ยสถานีเดียวเนี่ยมาดูคอนเสิร์ตได้เลย One Bangkok เนี่ยมันมีตึก office building ด้วยนะครับ ด้านหลังนี้เลย ลูกบ้านที่ COCO PARC หลายท่านเนี่ยทำงานกันอยู่ในตึกนี้นะครับ แต่วันนี้เรานัดเพื่อนมาคุยงานที่นี่ครับในตึก The Story ครับ เสร็จงานแล้วครับ จริงๆต้องบอกว่าที่นี่มีร้านอาหารมีอะไรให้ช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายเลย ด้านล่างมีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ขอไปเจอห้างใหม่ก่อน แล้วก็เป็นไฮไลท์ของคลิปในวันนี้ด้วย ไป Dusit Central Park กันครับ ไป ถึงแล้วครับ Dusit Central Park วิวสวยมาก ๆ เลยครับตรงนี้ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการระดับ สองหมื่น ล้านนะครับที่พัฒนาโดยดุสิตธานีและเซ็นทรัลพัฒนานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีความต่างจาก One Bangkok ตรงที่เน้นความเป็น Urban Lifestyle Hub นะครับนอกจากโซนห้างสรรพสินค้าเนี่ยครับยังมีโซนที่เป็นออฟฟิศนะครับแล้วก็โซนที่เป็นโรงแรม ห้า ดาวอย่างดุสิตธานีด้วย ซึ่งดุสิตธานีเนี่ยเขาเป็น partner กับเรานะครับเพราะว่าโครงการ COCO PARC เนี่ยเป็นโครงการ Branded Residence โครงการแรกของอนันดา ที่บริหารงานโดย Dusit Hospitality and Services ครับ ถ้ามาที่นี่ห้ามพลาดสวนลอยฟ้าดุสิตอรุณครับ เป็นสวนลอยฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดในไทยนะครับ ตั้งแต่ชั้น สี่ ถึงชั้นที่ หก ของ Central Park เลย เราสามารถมองวิวเมืองกรุงเทพนะครับ และสวนลุมไปพร้อมกันได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย จริงๆ ที่เนี่ยวิวสวยเหมือนที่ COCO PARC เลยครับ ถ้าเป็นที่ COCO PARC เนี่ยจะเห็นสวนเบญแต่ว่าที่เนี่ยเห็นสวนลุม ซึ่ง background city view เนี่ยเหมือนกันเลยครับ สวยมากเลย ลองดูสิ ในนี้ก็จะมีจุดที่หลาย ๆ คนสังเกตกันนะครับ ว่าจะมีบันไดเลื่อน สาม สีด้วยกันก็คือเงินทองแล้วก็นาค อย่างโซนนี้ก็จะเป็นโซนสีเงิน แล้วตอนนี้เราอยู่ในชั้นที่ สี่ ซึ่งเป็นชั้นที่เป็น gadget แล้วก็ธนาคารนะครับ ถ้าอย่างเป็นพวกโซนเทคโนโลยีก็ต้องบอกว่ามีทุกแบรนด์ครบเลยนะครับ อันนี้ลงมาที่ชั้น สาม นะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นโซนสปอร์ต พวกเสื้อผ้า outdoor activity นะครับอันนี้เราเข้ามาใน Adidas นะครับ ก็จะมี Made for you นะครับ เหมือนแบบเป็นกิมมิคเล็ก ๆ สามารถทำอะไรที่เป็นดีไซน์ของตัวเองได้ เช่นพวกทำ charm ต่างๆ หรือว่าปักหมวกแบบนี้ครับ แล้วก็อันนี้บอสมาทำเป็นสกรีนเสื้อนะครับ สกรีนร้อน ลงมาชั้น สอง แล้วครับ ก็จะเป็นแฟชั่นไลฟ์สไตล์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีแบรนด์เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นเยอะขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ในชั้นนี้ก็จะมี Pop Mart มี Sephora เยอะแยะเลยครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นพวกน้ำหอมกับ home diffuser นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสกินแคร์ต่างๆนะครับ โซนนี้ก็จะมี gadget อยู่นะครับ อย่างเงี้ย วินเทจมากเลย แล้วถ้ามาที่เนี่ยพลาดไม่ได้เลยครับสำหรับมุมบันไดที่เป็นมุมมหาชนตรงนี้นะครับ ที่นี่ก็มีความเก๋ในเรื่องของงานดีไซน์ ปกติบันไดมันจะอยู่สองฝั่ง แต่ที่นี่เขาจะดีไซน์บันไดเอาไว้โถงตรงกลาง แล้วก็มีวอยที่เป็นช่องแสงลงมาครับ เลยทำให้มุมนี้เป็นมุมยอดฮิตของใครหลาย ๆ คน ถ้ามาที่นี่ก็ต้องมาเช็คอินครับ และที่สำคัญเนี่ยจากมุมนี้จะมองเราไปเห็น event hall ด้านล่าง ซึ่งบอกว่าอนาคตนะครับจะกลายเป็น event hall ที่ครึกครื้นเลย ตรงนี้เผลอๆจะเป็นมุมห้างแตกเลยครับถ้ามีคอนเสิร์ตเนี่ยมองลงมาได้ทุกชั้นเลยครับ เฮ้ย ชาจีครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี บี เอช ซี ครับ มีบาร์บีคิวพลาซ่าแล้วก็ด้านในก็จะเป็นโซนอาหารแล้วครับ ไปดูกัน ตอนนี้เราลงมาที่ชั้น แอล จี ของ Central Park นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซน Parkside Market นะครับ ภาพรวมตรงนี้ก็คือจะเป็นแหล่งรวมร้านอาหารมิชลินเลยนะครับ มีร้านดังๆเยอะมากเลย โดยที่โซนนี้มันจะเชื่อมกับ MRT แล้วก็เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าเลยครับ ถ้าทุกคนเบื่อมุมมหาชนแล้วอะ มาตรงนี้ก็ได้นะบอกว่าเก๋เหมือนกัน คือจากที่เดินมาทั้งหมดเนี่ยบอสค่อนข้างชอบที่นี่มากๆเลยครับ เพราะว่า อาหารเนี่ยมีให้เลือกทานเยอะน่าทานมากๆเลย แล้วที่สำคัญเนี่ยมันเดินสะดวก display แต่ละร้านเนี่ยจัดสวยหมดเลยครับ ไม่แออัดเลยแล้วก็ที่นั่งเยอะมากเลยครับ นี่ ลุงใจไข่ปิ้ง เป็นร้านมาจากนครปฐมแล้วเราสามารถเลือกความสุกของไข่ได้นะครับ อันนี้บดเลือกแบบยางมะตูม อันนี้ก็จะเป็นลาน event hall ที่วันนี้มีของขายค่อนข้างเยอะเลย ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้น G นะครับ ซึ่งเป็นชั้นที่รวมร้านอาหารกับคาเฟ่ไว้เยอะแยะเลย อย่างเมื่อกี้เราเดินผ่านมาก็จะมีโนสทีมีร้านชาชงดีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟบีน มีร้านขนมต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ ในโซนนี้มีบูธเพราะว่าโซนนี้น่าจะเป็นโซนที่ถูกใจหลาย ๆ คนด้วยครับ เฮ้ยนี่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 ร้านโปรดตอนนั้นไปเที่ยวโตเกียวกันเนาะเจอโอนิบัส จริง ๆ เขามีสาขาอื่นด้วยในไทยนะครับ แต่ว่ามาที่เซ็นทรัลพาร์คมีครับ ที่วัดอะโวคาโด ขอลองหน่อย พร้อมทำได้หลายเมนูเฮ้ยเจ๋งว่า <laughs> อันนี้อีกโซนหนึ่งของชั้น G นะครับ ก็จะมีโต๊ะคิมทองสมิธแล้วร้านที่กำลังต่อแถวกันเยอะๆก็จะมีดาวทาวไบฟลานนะครับ แล้วก็บุรามารี อันนี้ก็เป็นร้านที่กำลังฮอตฮิตมากๆ เราก็ต้องรอคิวกันนะครับ มีที่พารากอนแล้วก็มีที่นี่ ตรงนี้ถ้าจะเป็นโซนของไอวอรี่เกือบทั้งหมดเลย แต่ว่าวันนี้เรามีร้านที่เราจองไว้เป็นร้านเด็ด ตามไปดูกันครับ ที่ตั้งใจวันนี้เลยนะครับคือมาลองร้านนี้ครับที่ว่ามิยะครับนี่เป็นร้านแฮมเบอร์กสเต็กชื่อดังจากฟุกุโอกะนะครับเขามี สิบเอ็ด สาขาในญี่ปุ่น แต่นี่เป็นสาขาแรกนอกประเทศของเขาที่ไทยครับที่เซ็นทรัลพาร์คมาทานที่เนี่ยครับเขาจะมีแบบนี้ให้เป็นจานที่มีหลุมสำหรับใส่ซอสนะครับที่เนี่ยจะมีซอสทั้งหมด หก ตัวด้วยกัน แต่จะมี สอง ชนิดนะครับที่มีแค่ที่ไทยนะครับส่วนในนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะครับก็จะมีวิธีการทานนะครับแล้วก็ตะเกียบอยู่สองชนิดคือตะเกียบไม้นี่สำหรับเราทานเนาะส่วนอันนี้จะเป็นตะเกียบเหล็กนะครับเพื่อไปปิ้ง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 บนเตา มาแล้วมาแล้ว เนื้อที่ได้มาเนี่ยจะเป็นเนื้อคาตะนะครับก็จะเป็นเนื้อส่วนไหล่ก็จะนุ่มแล้วก็มีมันแทรกนะครับทั้งสองส่วนเลยที่อยู่บนจานนี้นะครับตอนที่เชฟมาถึงเนี่ยเขาก็จะมาย่างบนเตานี้ก่อนให้สุกประมาณนึงก่อนนะครับ ดูดาดาอูนานาลาดูดูดา สุกแล้วด้วยดิเอาละ อืม อร่อยเลยล่ะ โอ้โหอิ่มมากเลยอร่อยมากๆด้วยนี่เรายังเดินไม่ครบเลยนะครับใน Dusit Central Parc เนี่ยแต่ว่าบอสมีนัดต่อกับ therapist นะครับนวดตัวที่ COCO PARC เราจะใช้เวลาเดินทางไม่เกินสิบนาทีทันครับไปกันเลย สบายมากเลยครับ เนี่ยเขาจะจำได้ว่าบอสนวดน้ำหนักมือประมาณไหน ต้องบอกว่า massage เนี่ยเป็นหนึ่งใน on demand service ที่บอสชอบมาก แล้วก็ลูกบ้านหลาย ๆ ท่านก็ชอบด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึง on demand service เนี่ยมีหลายบริการเลยในตึกนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสั่งดอกไม้ แล้วก็มี laundry ด้วยครับ ส่วน standard service นะครับ ด้วยความที่ตึกเนี้ยเป็น branded residence ที่บริหารโดยดุสิตก็จะมี concierge คอยให้บริการนะครับ มีทำความสะอาดในห้องชุดนะครับ แล้วก็มีตัว personal trainer ด้วยนะครับ บริการต่างๆเนี้ยก็จะเรียกใช้บริการได้ง่ายๆเลยครับ ติดต่อผ่าน concierge ที่ล็อบบี้หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันเพียงแอปพลิเคชันเดียวครับ ก็คือ Stay Please สะดวกมากเลยครับสำหรับบริการทั้งหมดที่เป็น Standard Service นะครับ ไม่เสียค่าบริการครับ ฟรีทั้งหมดครับ อ่าสบายตัวแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปที่เยาวราชกัน แต่ไม่ต้องกลัวรถติดนะครับ เพราะวันนี้เราจะไปกันด้วย MRT ไปกัน เมื่อกี้ลูกบ้านเราแนะนำบอกว่าประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ว่ามาจริงลองจับเวลาแค่ สิบ นาทีครับ เร็วแล้วก็สะดวกมากๆเลย นี่ขนาดช่วง rush hour นะเนี่ย ไป ทางด้านนู้นน่าจะเป็นทางที่เดินไปเยาวราช เดี๋ยวเราไปกันนะครับ แต่ตอนนี้จะพาไปทางด้านนี้ก่อนครับ บ้านตอกถั่วงอก ระหว่างทางเดินเนี่ยก็จะเจอร้านน่ารักน่ารักเนี่ยเปิดใหม่เต็มไปหมดเลยครับ โอเค เดินแป๊บเดียวถึงแล้วครับ บ้านตรอกถั่วงอก จริงๆต้องบอกว่าเป็น community ที่เป็นการนำตึกเก่านะครับ มาทำเป็นร้านต่างๆ อยู่ในนี้นะครับ สี่ ชั้นด้วยกัน แล้วก็เป็น Creative Space ด้วย หลายๆงานอีเวนต์เคยจัดที่นี่ด้วยครับ บอสไม่เคยมานะ ไปดูด้วยกันครับ เข้ามาด้านในตกใจเลยอ่ะ สวยมากเลย มองจากด้านนอกสวยแล้วนะ ข้างในสวยกว่าอีกอ่ะ เรามองทะลุไปเห็นจนถึงชั้น สี่ เลยครับ เราเดินมาทั้งหมดแล้วเราเลือกร้านนี้ครับเดเลียครับ เป็นร้านอาหารเม็กซิกัน แล้วก็ได้มิชลินไกด์ด้วย ไป สวัสดีครับ
Uh, here at Delia, we're doing Mexican food the traditional way, but we're trying to incorporate Thai ingredients. We believe that Mexico and Thailand share a lot of connections, so we wanna do it our own way and showcase the traditions in a new environment.
อ่ะมันก็สมที่จะเป็นร้านที่ถูกแนะนำแหละครับ เราก็ให้ร้านช่วยแนะนำเมนูมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนู appetizer นะครับกัวคาโมเล่โอ้ชุบนี่ อืม อร่อย อืม ส่วนอันนี้เนี่ยมันคือ tostada นะครับ ตัวเนี้ยข้างบนจะเป็นเห็ด อันนี้ดูดีฮะ ครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ด้านล่างจะเป็นกุ้งนะครับ อันนี้จะเป็น green salad ที่เป็นน้ำสลัดแบบถั่วนะครับ ตัวนี้จะเป็นไก่นะครับ หนังกรอบต้องกินไปพร้อมกับซอส ตัวนี้เป็นลิ้นวัวนะครับ นุ่มมากเนี่ยเห็นไหม ขาดได้ง่าย ๆเลย อืม นุ่มอร่อยมาก ซอสเนี่ยรสชาติเข้มข้นเลย เป็นเมนูที่แนะนำนะ อยากให้สั่งนะครับ จริงๆเมนูนี้ต้องทานกับแป้งด้วย เขาจะให้มาด้วยครับ โอเค เดี๋ยวบอสขอตัวไปทานก่อนนะครับ แต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นี้แน่นอน เพราะว่าเรามาถึงเยาวราชขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงสตรีทฟู้ดด้วยว่ามีอะไร ให้เราทานบ้างตามไปดูกันนะครับ ว้ามาเยาวราชเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านเฮียตือหูฉลาม ร้านนี้ทนไม่ได้จริงๆบอสต้องแวะ ใครเคยมาบ้าง ถ้ายังไม่เคยมาลองมานะครับ คนเยอะมากเลย แล้วก็เยาวราชเนี่ยคึกคักเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวบอสเก็บบรรยากาศไปฝากทุกคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ one day trip วันนี้อยู่กับบอสตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยตั้งแต่ตื่นออกไปวิ่ง ไป One Bangkok ไป Dusit Central Park แล้วก็กลับไปนวดที่ COCO PARC และเราก็มาจบกันที่นี่ที่เยาวราชในมื้อค่ำนะครับ คนยังคึกคักเหมือนเดิมเลย และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งในการมาหามื้อค่ำทานของลูกบ้าน COCO PARC นะครับแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง ถือว่าวันนี้ถ้าไม่ได้อยู่ COCO PARC ก็อาจจะไม่ได้เดินทางสะดวกเท่านี้นะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยตามกันไปต่อที่ อี พี สองนะครับสัญญาว่าจะพาไปสนุกกันที่โซนสุขุมวิทครับ